หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ได้แก่โอวาทสาม ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา โอวาทข้อที่หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว เบญจศีล หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าศีลห้า หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง เว้นจากการลักทรัพย์ สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่ เว้นจากการพูดเท็จ ห้า เว้นจากการดื่มสุราและสิ่งเสพติด โอวาทข้อที่สอง การทำความดี เบญจธรรม หลักปฏิบัติเพื่อให้เป็นคนดี มีดังต่อไปนี้ หิริโอตตัปปะ หิริคือความละอายต่อบาป โอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาป สังคหวัตถุสี่ มีทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สัมมานตา คฤหัสถธรรมสี่ มีสัจจะ ทมะ ขันติ จาคะ ความกตัญญูต่อครูอาจารย์และโรงเรียน มงคลสามสิบแปด ความกตัญญู การสงเคราะห์ญาติ โอวาทข้อที่สาม การทำใจให้บริสุทธิ์ การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ การสวดมนต์สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย การฝึกนั่งสมาธิ การเจริญสติ